สวัสดีค่ะ ที่นี่คือต้าหูกงเหวียน อยู่ที่ไทเปในหู สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาลงที่ต้าหูกงเหวียนจัน แล้วก็ที่นี่ สามารถมานั่งปิกนิก ทำอาหารมากิน รับลมชมวิว ต้าหูกงเหวียนจันด้านหน้ามีที่ ยูไบค์สามารถปั่นจักรยานมาที่นี่ได้เหมือนกัน สนใจสามารถมาเล่นที่นี่ได้นะคะ